พระเตมีผู้บำเพ็ญเนคขมมะบารมีเมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์สวยพระชาติเป็นพระเตมียกุมารมีพระราชบิดาคือพระเจ้ากาสิกราชและพระมารดาคือพระนางจันทเทวีแห่งเมืองพารานสี ขณะพระราชบิดาทรงพิภากษาค,าความผิดของโจรด้วยพระสุรเสียงอันดุดันพระเตมียกุมารก็ทรงระลึกชาติได้พระเตมียกุมารทรงระลึกชาติได้ว่าชาติหนึ่งในอดีตพระองค์ทรงเคยเกิดเป็นกษัตริย์ครองเมืองนี้อยู่20ปีตัดสินประหารชีวิตของผู้คนจำนวนมากทรงผลให้ไปเกิดในนรกนานถึง8 4 0 0 0ปี จากนั้นจึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในราชตระกูลเดิมอีกครั้งพระราชกุมารทรงคิดได้ว่าหากเป็นคารวาต่อไปก็จะต้องทำบาปอย่างเก่าอีกเพราะตำแหน่งหน้าที่บังคับให้ทำพระราชกุมารทรงเดือดร้อนพระไถยและเริ่มใคร่ครวญหาทางพ้นไปจากตำแหน่งกษัตริย์นับแต่เวลานั้นเทพธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งเคยเป็นพระมารดาของพระกุมารแต่อดีตชาติเมื่อทราบความคิดของพระกุมารจึงเข้าไปกระซิบบอกอุบายที่จะช่วยให้พ้นจากตำแหน่งกษัตริย์นั่นคือให้ทำเป็นเด็กพิการง่อยเปรีย้ยหูหนวกและเป็นใบพระเตมียกุมารจึงทรงทำตามที่เทพธิดาบอกนับแต่นั้นเมื่อพระเจ้ากาสิกราชท่งทราบว่าพระโอรสมีอาการผิดปกติไปก็ไม่สบายพระไทย จึงหาวิธีรักษาพระอาการด้วยวิธีต่างๆพระเจ้ากาศิกราชรับสั่งให้ทดลองให้นมผิดเวลาพระเตมียปุมาลก็ไม่ทรงร้องขอเสวยนอกจากนั้นพระองค์ยังไม่ทรงแสดงอาการว่ากลัวไฟสัตว์อสรลพิษบรรดาหัวหลวงจึงทำนายว่าพระปุมาลเป็นตัวเสนียดจันไรเลี้ยงไว้ก็จะเกิดอาเพศดังนั้นเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองมีทางออกทางเดียวคือ ฝังทั้งเป็นพระเจ้ากาศิกราชจึงตัดสินพระไทยให้ฝังทั้งเป็นพระนางจันทเทวีทรงขอร้องพระเจ้ากาศิกราชให้พระโอรสเสวยราชถ้าไม่ทรงอนุญาตตลอดชีวิตก็ขอแค่เจ็ดปีถ้าไม่ได้ก็ขอแค่เพียงเจ็ดวันเท้ากาศิกราชพระราชทานพระราชาอนุญาตและทรงอภิเษกพระโอรสเป็นกษัตริย์ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น พระกุมารอดกลั้นพระไทยไม่ให้สงสารพระมารดาเมื่อครบกำหนดนายสุนทรสาร,สารถีขึ้นมาอัญเชิญพระกุมารไปประทับรถมา้าเพื่อจะนำไปฝั่งนอกเมืองพระมารดาทรงร้องไห้คล่ำครวญน้นำตาแทบเป็นสายเลือดหลังจากรถม้าออกพ้นประตูเมืองแล้วพระกุมารก็ดีพระไทยเพราะว่าความปรารถนาสำเร็จแล้ว ขณะที่นายสุนทรสารถีกกำลังขุดหลุมอยู่นั้นพระองค์ก็ลุกขึ้นประทับทรงทดลองกำลังแขนด้วยการยกรถม้าขึ้นเหวี่ยงเหนือพระเสียงพระองค์ตรัสกับนายสุนทรสารถีว่าบัดนี้พระองค์เป็นคนไม่มีบ้านเรือนพระราชบิดาพระราชมารดาก็ทอดทิ้งพระองค์แล้วจึงจะขอถือบวชอยู่ในป่าตามลำพัง แล้วให้นายสรารถีกลับไปกราบทูลพระราชบิดาและพระราชบารดาให้ทรงทราบขณะนั้นพระอินทก็มีพระบัญชาให้วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตรอาสมและปริขารสำหรับผนวดให้พระเตมียกุมารเมื่อพระเตมีผนวดแล้วทรงบำเพ็ญพรมวิหารธรรม จนบรรลุฌานสมาบัติในวันที่ผนวดนั้นเองเมื่อพระเจ้ากาศิกราชและพระนางจันทเทวีทรงทราบเรื่องจึงได้จัดขบวนเสด็จมาเยี่ยมพระกุมารเมื่อถึงแล้วทุกคนก็ต่างชื่นชมยินดียิ่งนักพระเตมีได้กล่าวธรรมกถาให้ฟังทําให้พระราชบิดาและพระราชมารดาเลื่อมใสขอผนวดเป็นฤาษีด้วย กษัตริย์องค์อื่นๆได้ขอผนวดตามเป็นจำนวนมากและไม่นานทั้งหมดก็บรรลุฌานสมาบัติ